เอาส่วนเนื้อติดมันนะครับผมจะอร่อย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมาพบกับก้องพากินมาแล้วครับผมวันนี้กับ นี่เมนูอุเพียครับผม อุเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยครับผม โอ้ กับบรรยากาศร้อนมากเลยครับผมวันนี้อบอ้าวเพิ่งเลิกงานมาครับผมคิดอยาก กิน อะไรร้อนๆที่เกี่ยวกับเนื้อ <laughs> ก็เลยนี่จัดมาครับผมอุเพีย กับข้าวสวยนะครับผมวันนี้ ผักก็มีนะครับผมผักกาดหิน โอ้ ร้อนมาก มาลุยกันเลยครับผม มาจัดเลยครับ ใหม่ๆร้อนๆเลย ยอดมาก ขมอ่ำลำนะครับผม เอาส่วนเนื้อติดมันนะครับผมจะอร่อย ตอนแรกไปถึงร้าน อยากจุก็อยาก <laughs> อยากเอามาอุเพียก็อยากก็เลยอ่ะตัดสินใจเอาอุเพียก็เลยเอาส่วนเนื้อติดมันนะครับผม งดดิบก่อนครับช่วงนี้ นะ ช้อนตก ผักก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะครับผม เยอะมาก เต็มจานเนี่ยพูนจานนะครับ เคี้ยวเนื้อครับผมเคี้ยวไปนานๆบางทีก็ปวด ช่วงนี้ช่วงกระพุ้งแก้ม เวลากินข้าวเหนียวเหมือนกัน เคี้ยวไปนานๆก็จะปวดกราม ทำเอง กินเองแซ่บเองครับผม <laughs> ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาตามใจเลยครับผม อันนี้ยังไม่หมดนะครับ เหลือในกระทะข้างนอกอีก ประมาณอีกจานหนึ่งอีกประมาณเท่านี้ครับผม โอ้ อิ่ม <laughs> อิ่มพอประมาณนะผม ไม่อิ่มมาก ถามว่ากิน3เวลาไหมกินได้เรื่อยๆครับผม ไม่ใช่ว่ากินมื้อละคาบเฉพาะถ่ายคลิปนะครับ ก็ กินปกติธรรมดาทั่วไปนะครับผม แต่จะกินมากกินน้อยก็อยู่ที่เมนูครับผม ถ้าเมนูไหนอร่อยก็กินได้เยอะครับผม ถ้าเมนูไหนไม่อร่อยก็กินนิดเดียวก็ไม่อยากกินแล้วครับผม ครับผมมาก็จบไปอีก หนึ่งเมนูนะครับผม อุเพีย โอ้เมนูนี้นี่สุดยอดมากครับผมอุขมๆครับผม ใส่พวกผักต่างๆหอมๆครับผมมาใครชอบเมนูนี้ก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับก้องพากินด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ